ถ้าเล่าจากการเริ่มต้นนะ ครั้งแรกผมไปรับงานก็ยอมรับนะขาดทุนนะ ผมขาดอยู่ประมาณนัก ก็หลายแสนนะ ก็งานแต่ละงานก็หลายล้าน อ่า ขาดทุนปั๊บก็เหมือนว่าหาตัวช่วยอย่างว่านะ ผมก็เสิร์ชหาในเน็ต อ่า ก็ ดูหลายโปรแกรม ตอนแรกก็ใช้พวก อ่า Microsoft Project นะ พอรู้จักไหม มันก็ได้อีกอย่างนะ แต่ว่ามันไม่ลึกถึงเรื่องต้นทุน คือผมจะดูแลเองจะซื้อเองนะส่วนใหญ่นะ ก็ทดลองใช้ก็เรียนจากเน็ตที่บ้านนี่แหละ มันมีตัวช่วยนะตัวช่วยให้เรียนรู้อ่ะ ก็เรียนอยู่หลายเดือน <laughs> ครับผม ผมใช้ไปก็จบไปโปรเจกต์หนึ่งนะ ก็ถือว่าได้ผลครับผม คือสามารถมองเห็นภาพของค่าใช้จ่ายนะ ถึงว่ามันไม่ครบร้อย แต่ก็มัน มันมีตัวเลขที่ในเชิงบวกกันนะ ครับผม ครั้งแรกนี่นะผมบอกว่า มันมาจากปัญหามากกว่าครับ คือสมมุติว่าหน้างานมันยุ่งยากเหมือนที่ว่าเขาว่าก็จริงนะ คือการรั่วไหลของหน้างานก็เยอะ ถึงผมอะ อยากให้ศึกษาดูก่อนนะ ศึกษาและลองทดลองกับโปรเจกต์เล็กๆสักโครงการ แต่มันก็ยอมรับว่าได้ผลครับผม